ครับขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ช่องโอปอพารวยนะครับครับวันนี้โอปอพารวยก็จะพาพ่อแม่พี่น้องไปตามแนวทางของพ่ออนันต์นะครับเนาะครับว่าพ่ออนันต์ได้มีตัวเลขเพิ่มเติมไหมนะครับหลังจากเราได้รางวัลที่หนึ่งมาแล้วนะครับจากพ่ออนันต์เป็นความฝันนะครับ ครับได้ยินข่าวมาว่าพ่ออนันต์ฝันว่า ไปดูทะเบียนรถของน้องชายอะไรนี่แหละครับเดี๋ยวเดี๋ยวเรามารับชมรับฟังกันนะครับเนาะ ครับใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะครับทางช่องก็เสนอไว้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับเนาะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผมโอเคครับเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเดี๋ยวเราจะเข้าไปรับชมรับฟังแนวทางของพ่ออนันต์กันครับผมเชิญครับ
มีผู้ใดล่ะไปปูละมาเนาะ
มันเราสิมาบอกเจ้าตัวนั้นบอกว่าซั่น
เจ็ดห้าเจ็ด
จัง
เจ็ดห้าเจ็ดหกกันตัว
เจ็ดห้าเจ็ดหก
หนึ่งหาหนึ่งหก
พิจารณา
อืม
กันตัวนะ
แม่น
ฮะ
เจ็ดกับหนึ่งตัวเดียวกันอยู่นี่
เจ็ดกับเจ็ดหรือไปเจ็ดหนึ่งหรือไปหนึ่งเลยเนาะ
เจ็ดกับเจ็ดกับหนึ่งมันก็ตัวเดียวกันรู้คันซื้อเจ็ดไปต้องเอาหนึ่งใส่นะ
แม่นถ้าบ่มีเจ็ดต้องเอาหนึ่งใส่
อืม
ผมคิดว่าว่า มัน มันคู่กันกลับกัน
อืม
ได้กัน
คือเลขรางวัลที่หนึ่งนี่ปู่เพิ่นมาเข้าฝันบอกว่าจังไดค่ะ คุณพ่อทวนอีกสักรอบแน่เพราะว่าเพื่อ เอฟ ซี เพิ่นอยากตีความฝันไปนำกัน
อืม
เพิ่นบอกว่า เลขนะสิบอกให้จำให้มันดีเพิ่นว่า
อ่า
อืม
สิบอกให้จำเอาเด้อเพิ่นว่าเพิ่นก็บอกมันตามนี้เลย
อืม
ปั๊บ
โอ้บ่ได้เว้าหลายเลย
จำแม่นไหมยังมันนี่
พอแต่เพิ่นบอกไว้ปั๊บ หูแม่ขึ้นมาว่าสิเขียนไว้บ่เขียน
โอ้
เออคือบ่เขียนค่ะ
แสดงว่าคือเขา
จำได้
บ่เขียนจำเอา
แสดงว่าจำแล้ว
คันมันมันเริ่มก็คือบ่แม่นนะ
อ่า
อืม
แต่ว่าตื่นขึ้นมาไปใช้ก็ยังคิดเห็นเลขซุมนี้อยู่
โอ้
บ่ลืมจักเสียก็แสดงว่าสิแม่นน่ะตัวนี้ล่ะ
อืม
จังสีนะก็เลยให้ว่าผมบ่เคยเขียนเคยจดไว้นะผมฝันเลข
โอ้
ถ้าถ้าจำแม่น
คันตัวใดลืมคือตัวนั้นบ่ออกรถบ่เอา
อืม
แต่ว่าเราก็จำแม่นดีๆเนาะตั้งหกตัว
หาไหม
นี่พี่น้อง
จำมองที่รถ
พี่น้องหาบริการตัดลิ้นเหรอ เรียกหกตัว
จะได้มาทองเอาบนนี้เขาสิจำได้ผู้บางคนแต่บ่ทองไว้นี่บางที่ทองแล้วยังลืมอยู่
สองไฟมัน
มื้อเช้ามาจำไม่อีก เป็นจังซั่น
ก็ยังตัวเก่าตัวเก่าอยู่นี่
อืม อืม
เจ๊แล้วดำหน้าแล้วมาติดเครื่องสามนิ้วสูบน้ำเครื่องสูบน้ำ
อืมครับ
ล่าง ออง
แคปหน้าจอไว้เด้อครับเอฟ
สีเข้าไป
ซี ครับ
ตีเครื่องเติบเติบเติบเล่นคือคักบาทเดียวหัน มีแค่ได้หมุนมาติ่งหรือว่าหมุนลงเท่าเนี่ย จับว่าได้หมุนกับหมุนว่าไรเนี่ยมันการถูกกดอยู่หน้าของของมัน เครื่องสามนิ้วเนาะจับสีเขารถนะ
ตัดเอานะพี่น้องนะ แต่มันหาหาหกตัวบ่ได้ที่จะไหนพ่อ
ตัดเอา เอาสามตัวหน้าสามตัวหลังเอาเนี่ย
อืม
สามตัวหน้าสามตัวหลังสามตัวหน้าสามตัวหลัง
ภาพไม่ชัด
อืม
ราคาไปอยู่เลขข้างหน้าห้างเทียบมาอยู่เลขข้างหลังใช่
อืม อืมแม่นอีเลียนน่ะอืม
มันบ่ได้ตัวบ่คือบ่คืออย่างเฮาว่าคันเฮาซื้อสามตัวเฮาก็ซื้อเอาเอาทั้งนี้เอาทั้งสี่
เออ
ถอดออก
ข้างล่างกับสามสามตัวท้ายคือกันเลขทูปเก้าศูนย์เก้า
ซื้อเอา ครับ เก้าห้าก็เป็นหกห้าได้เนี่ย
อืม
เจ็ดห้านี่ก็
อืม
บ่
เจ็ดห้าเก้าห้า
เอา
ครับ
ใช่
สองเก้าเจ็ดเอ้ยสองเก้าสอง
หมุนติ้วๆเลยเอฟ
หนึ่งสี่ห้านี่เป็นเลข
ซีเอ้ย
เลขหกตัวที่ปูเพิ่นเอามาให้เนาะ
ครับ
แต่ว่าเลขศูนย์เก้าศูนย์นี่ เก้าศูนย์เก้านี่เป็นเลขถูกเลยว่า
เทิงเว้าเทิงไห้ไปพร้อม
เลขหก
สัญญาณไม่ดีครับพี่น้อง
หมุนติ้วๆเลยบัดนี้
ต้องหมุนหา ย่างไปหมองเก้ากับแดดได้พี่น้อง
แดดฮ้อนนี่แหละ
แดดนี่แหล้วนั่งบ่ได้
ถ้าพอเข้าไปในถึงพ่อ
งวดนี้พ่อมั่นใจตัวใดล่ะค่ะบัดนี้
ว่าเพื่อนมัน
พ่อมักอืม
ว่าเพื่อนเนี่ยมันใจก็มันใจ นี่แหละเรียกย่ายนี่นะเดี๋ยวเพิ่ง
เจ็ดห้าและเก้าห้า
เอาของปู่เดี๋ยวพ่อบ่มั่นใจติ
กับมันใจว่าคันซื้อได้
คันเพิ่นบอกเป็นตัวแต่เก่ามัน
อืม
เพิ่นกับบ่
เข่าเลยเนาะ
เออแม่นอีหลีนั่นแหละ
นั่นได้ดอก เพิ่นกับบ่อันเพิ่น
ของปูแหม
อืม
กับบ่ย้ำอย่างเสียดิเพิ่นก็บอกแล้วแล้วไปเลย
อืมเพิ่น โอ้เพิ่นบอกแล้วก็แล้วเลย
อืม แต่สิบ่เข่าหรอบ่พ่อ
แต่ว่า มีคนมาถามไปใส่เลขก็เยาอยู่เมื่อเช้าก็ดี
อืม
เลขของ
เมื่อเมื่อคืนนี่ฝันดีบ่เมื่อคืนนี่
เพิ่นให้ เพิ่นให้ลูก มันเลขเจ้าได้ตัวใดอยู่
อืม อัน เออเมื่อคืนฝันดีบ่พ่อ
มันมา
กับเก้าห้าพี่น้อง พอมันมั่นใจตัวนี้
มั่นใจเจ็ดหาแต่ว่าเด็กปูแล้วบ่บ่มั่นใจบ่พ่อเด็กปู
ครับ แม่น
มันใจอยู่นี่ อันสามตัวหลัง
ตามตัวหลัง
สามตัวหลังหนึ่งสี่ห้า
หนึ่งสี่ห้าก็
อืม
อืม
ศูนย์สี่ห้า
หนึ่งสี่ห้าศูนย์สี่ห้า
กับศูนย์สี่ห้า
อืม
ค่ะ เอฟ ซี โทรมาหาหลายบ่ค่ะช่วงนี้
โทรมาอยู่แล้วมันหาค่าไปสามเขา
อ
บ่พอได้รับเพิ่น
ื
<laughs>
ม
อืม
สามเขาวันนี้ แล้วแล้วล่ะ วันนี้สิได้รับโทรศัพท์อยู่ไปโทรมาก็ได้
อืม
โอ้แล้วแล้ว
แล้วแล้วเศร้าแล้ว
คือไผอยากได้ตัวเด็ดๆกับโทรหลังไม่เอา
อืม
มาโทรเอารถบัดนี้
ค่ะเพิ่นสีเน้นสีฟันให้ดอก
อืมแม่นอยู่
แต่ว่าตอนนี้ ปูว่าท่านได้เพิ่มเติม
ถ้ามันนั่น มันเปลี่ยนแปลงอิหยังไปก็สิโทรบอกแล้วแหม
อืมเอ้าเมื่อคืนนี่บ่ฝันดีพ่อ
อืม
มันเคยกับฝันตั้งแต่อัน ฝันตั้งแต่น้องมัน มาคือมันเพิดน้ำน้องว่าวันนี้นะ
อืม
น้องชาย
น้องชายผู้อยู่เกาหลี
อืมเป็นหยังจังได้คืดน้ำค่ะ
จักมันไปแต่แบบยังมันรถรถแจก็ได้รถอัน
อืม
ฝันเกี่ยวรถเพิ่นบ่
อันแจบอกซื้อให้แน่เด้อมันเข้าเที่ยนึงแล้วว่าซั่นอัน
อืม
รถรถของอัน
อืม
ออกไม่รถป้ายแดง
โอ้มันออกไปนึงแล้ว
ถ้าจะมันป้ายทะเบียนหยัง
อืม
ฝัน แกบอกว่า ตั้งแต่งวดก้อนหมดละว่าอัน ไอ้ได้ไม่กินเขาเฮี้ยนนะ
อืม
วันนี้งวดนี้บ่ได้ฝันว่าไม่กินเขาเฮี้ยน
อ่า ครับ
ฝันว่าซื้อทะเบียนรถให้น้ำในเด้อพี่ว่าซั่นทะเบียนรถออกไม่นะว่าซั่น
อืม
อืม
แต่หันบ่ได้เบิ่งนี่อยู่ไกลๆนะแต่ว่าบ่ได้ไปเปิดเปิดเบิ่งผ้าเอาผ้าคลุมไว้
ขาคุ้มไว้
อืม
โอ้ยเอารถออกมา เอาผ้าคลุมไว้จักออกมาให้หยังเนาะว่าซั่นเนาะ
อืม
แกว่าไปไปซื้อลองมึงในหามันมันว่าซั่น
อืม
แต่ว่าแกก็สุด
ตัวทะเบียนยังเหรอคะบัดนี้
จังว่า แกว่าไปเบิ่งเอาเด้อว่าซั่นโอ้ยอยู่พุ่นทางออก
อืมบาทนี่
อืม
ทางออกน้องให้พุ่นบ้านแก
อืม
ห่วย
บ้านสองหลัง
ไปฝันเกี่ยวรถ
โอ้เฮ็ดได้เฮ็ดจังไดจังไดเบิ่งป้ายทะเบียนเด้นะครับป้ายแดงพุ่นน่ะ
ว่าไปเดี่ยงออกมามันคุ้มมัน
เพิ่นออกมาแล้ว
ออกมาแล้วหันออกมาคุ้มผาไว้
อ
โอ้เอาเอามาจอดคุ้มืหาไว้
ม
จอดคุ้มผาไว้
อืม
จังน้อยแกก็มาดอกบ่เกินนี่สองอาทิตย์แกก็มาตะพุ่นแล้ว
อืมโอ้ซื้อไว้ก่อนย่านหมด
ค่ะ แล้วถือเลขลายเลย
บ่ เมียน่ะ บอกเมียไปออกมาไว้ถ่า
โอ้โอ้กลับมาสิได้ขี่ป้ายแดงเลย
กลับมาได้ชี้เลยว่าซั่น
โอ้โธ
โอ้ย่ว่าซั่น
กลับมาเดี๋ยวขี่ป้ายแดงเลย
กลับมาได้ชี้เลย
เออ คักแต่ว่า
โอ้ยเขากับ
อืม
เขาก็รวยอยู่แล้วล่ะ เงินเดือนบ่แม่น
อืม
อืม
น้อย
อืม
เนี่ยไปทำงานนะพ่อเนาะ
ๆทำงานเกาหลี
ไปอยู่เกาหลีพุ่นเนาะ
อืม
ได้เงินเดือนหลาย
สิบห้าปี
อืม
โอ้มันไปอยู่โดนเจ็บด้วยพ่อเนาะ
เงิน ค่ะ
รวนตัวแต่ทำออกมาอยู่นี่แล้วแก้ไป สิบห้าปีแล้วบานนี้ต้อยบ่บ่ซั่นเมื่อยแล้วซั่น
เออ เออ
โอ้สิกลับมาบ้านแล้ว
บ่ไปแล้วซั่นเอา ให้ไปแทนได้บ่ซั่นว่าบ่ได้ดอกคนละคนแท้กว่าซั่นว่า <laughs> โอ้ยไปแทนได้ใครเนาะว่าซั่นเนาะ
เออ เออ
เอา
โทรศัพท์ผ่อนอะไรพี่น้อง
อืมได้ว่าจับห่อน
ฮ้อน
ฮ้อนจนอัน
สองมือสามมือมานี่ฮ้อนนี่ดีโทรศัพท์
จนยุบยุบยับอยู่นั่น
อืมอากาศก็ร้อนเนาะพ่อเนาะอัน
ฮ้อนนี่ดี
ดำหน้าแล้วเหรอบ่ค่ะบัดนี้
ยอมรับเลย เศร้าเศร้าแล้วมีแต่สามมองละไอ้ให้ละ มัดหนึ่งหรือให้ละเครื่องมัดไปซั่น
อืม
โอ
น่ะ
อื้
นี่
ย่าง
ม
ครับพี่น้องที่ตัวเลข
หาสาม
อืม
ของพ่อเป็นเจ็ดห้าเก้าห้านี่เป็นเลขแม่